สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ชมสดวันนี้ถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิง ยู สิบเก้า ทีมชาติไทย พบกับเจ้าภาพทีมชาติโครเอเชีย รอบจัดอันดับ ห้า รอบจัดอันดับ ห้า ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม ร่วมเชียร์พร้อมกัน การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงรายการวอลเลย์บอลเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบเก้า ปี ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม ณ เมืองโอชิเซก ประเทศโครเอเชีย รอบชิงอันดับ ห้า ระหว่างเจ้าภาพทีมชาติโครเอเชีย พบกับทีมชาติไทย วันนี้ สิบเอ็ด สิงหาคม เวลา ยี่สิบ นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย โดยวอลเลย์บอลหญิง ยู สิบเก้า ทีมชาติไทยแม้ว่าจะชวดเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ แต่ยังสามารถกลับมาเอาชนะเกมล่าสุดบัลแกเรีย สามต่อหนึ่ง เซต ผ่านเข้าลุ้นอันดับ ห้า ของรายการ ซึ่งผลงานสาวไทยรุ่น ยู สิบเก้า ครั้งนี้ต้องบอกเลยว่าน้องๆโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม นับตั้งแต่รอบแรกกลุ่ม ซี ประเดิมชนะเปรู สามต่อศูนย์ เซต แพ้บัลแกเรีย ศูนย์ต่อสาม เซต แพ้บราซิล ศูนย์ต่อสาม เซต แพ้อิตาลี ศูนย์ต่อสาม เซต ชนะแคนาดา สามต่อหนึ่ง เซต เก็บได้ หก คะแนน จบอันดับ สี่ ของกลุ่ม ผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเอาชนะจีน สามต่อสอง เซต ก่อนจะพ่ายรอบ แปด ทีมสุดท้ายต่อญี่ปุ่น สามต่อสอง เซต ส่วนทางด้านเจ้าภาพทีมชาติโครเอเชียผลงาน รอบแรกกลุ่ม บี ชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง เริ่มจากชนะเยอรมัน สามต่อศูนย์ เซต ชนะไนจีเรีย สามต่อศูนย์ เซต ชนะโปรโตริโก สามต่อหนึ่ง เซต ชนะโดมินิกัน สามต่อหนึ่ง เซต และแพ้ตุรกี ศูนย์ต่อสาม เซต เก็บได้ สิบสอง คะแนน จบรองแชมป์กลุ่ม รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย เอาชนะโปแลนด์ สามต่อสอง เซต ก่อน รอบ แปด ทีมสุดท้ายจะพ่ายอิตาลี สองต่อสาม เซต และล่าสุดรอบจัดอันดับ ห้าถึงแปด ลงสนามเอาชนะบราซิล สามต่อสอง เซต สำหรับโปรแกรมรอบจัดอันดับ ห้าถึงแปด มีดังนี้ บราซิลพบบัลแกเรียเวลา สิบเจ็ด นาฬิกา ชิงอันดับ เจ็ด โครเอเชียพบไทยเวลา ยี่สิบ นาฬิกา ชิงอันดับ ห้า รอบชิงชนะเลิศอันดับ สาม ญี่ปุ่นพบอิตาลี เวลา ยี่สิบสาม นาฬิกา รอบชิงชนะเลิศสหรัฐพบตุรกีเวลา สอง นาฬิกา แฟนๆวอลเลย์บอลสามารถร่วมเชียร์และติดตามให้กำลังใจนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิง ยู สิบเก้า ทีมชาติไทย ลงทำการแข่งขันพบกับทีมชาติโครเอเชีย ในการแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชนหญิงอายุต่ำกว่า สิบเก้า ปี ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม รอบชิงอันดับ ห้า วันนี้ เวลา ยี่สิบ นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ได้ทางวอลเลย์บอลเวิลด์ ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ